เฟซบุ๊กคุณมี เฟซบุ๊ก ก็ทรงศิลป์ <laughs> ทรงศิลป์ ตอนนี้ทีม KC ยังได้อยู่1แต้มนะครับผม1หรือ2วะ บักหำน้อยจะทำยังไง หำน้อย2ตีนะครับผมปั๊มโอ้ยถากไปนะครับผม ปั๊มผิดไปอีกเว้ย บ่ฮู้ว่าผู้ใดได้จักแต้มวะ เสียวัดของเจ้าได้จักแต้ม ได้จักแต้มบ่รวมทั้งหมดนั่น 5-2เนาะโอเคครับผม รบกวนไอวีเด้อบัดนี้ <laughs> ทีม KC ได้แต้มนะครับผมก็เป็นฝ่ายขึ้นมาก่อนนะครับผม ขึ้นมาแทบจุแก่นนะครับผม หำน้อย2ก็ไม่รีรอ ส่งอาจารย์โต้งขึ้นไปตี ผิดไปนะครับผม ก็จะซ้ำอีกหนึ่งลูก ปั๊บโอ้ยลูกตี2ตีโดนนะครับผมแค่ขยายโซนนะครับผม ก็จะส่งพี่โจขึ้นมาสู้ก็เปลี่ยนรับไป1แต้มในสนาม อ้าวป๋าย้อย
เวลาอาจารย์โต้งจะตีแล้วเก่งหรือบ่เป็นขอเสียงเงียบนิดนึง
โอเค ป๋าย้อยเป็นมือขึ้นหมดเลยเนี่ย โอเค โอ้โห เสียวัดก็ตีโดนนะครับผมรับไป1แต้มในสนาม หำน้อย2ก็ขึ้นมาเปลี่ยนรับไป1แต้มในสนาม <laughs> โอ้ย เสียวัดก็ตีหลุดไปนะครับผม ลูกที่2ตีโดนเปลี่ยนนะครับผมรับไป1แต้มในสนาม หำน้อยสองนะครับผม โอ้ยยางแตกนะครับผม
มีอะไร
ตกไกลมันตกไกลนะพี่โจ้
บ่ต้องมองเก่าอยู่
บ่
จืดชุบเลย
หำน้อยสองก็ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม
กูต้องแข้งเด้อ ว่าแข้งขึ้นแข้งเด้อของเฮาว่าน่ะต้องมองเก่า เออ
เนี่ย
แข้งกันท้ายโค้งขั้นตอนเขาก็เลยตอนเขาบ่จอดเขาไปหยังกูต้องแข้งแกน
กันแกนขึ้นแม่นเบิดหมดทั้งนี้ <laughs> รับเต็มเต็ม
เอาเต็ม
เออ
แข้งขึ้นเลย ผม
บ่ไปได้แกนมาทั้งทีเนาะ ตั้มอ้าว รับไปสอง สองได้แล้ว
สองเลยแล้วพอแล้วเอามา
เอาพ่อแล้วท่าน
พอแล้วก็พ่อ
<laughs> ใครจังว่าที่พ่อแล้วพ่อแล้วก็สิให้เขามาอีกจังว่า ตอนนี้ทีม KC รับไป2แต้มในสนามนะครับผม
ว่าแล้ว ว่าแล้วเสีย
รับไป2แต้มนะครับผมสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น7-2 7-2ครับ
7-2 7-2
7-2นำมาไก่อีกก็ได้ บ่นั่งเลยนั่งบ่เกะกะบ่เกะกะ ได้ ทีม KC ได้แต้มนะครับผม ส่งป๋าย้อยขึ้นไปคุมโซนก่อนหนึ่งลูก
อยู่ดอกตีได้อยู่
หำน้อยสองก็ส่งพี่โจขนมหวานขึ้นไปสู้นะครับผมเปลี่ยนรับไปหนึ่งแต้มในสนาม เสียวัดก็ตีผิดไปนะครับผม ซ้ำอีกหนึ่งลูกตั้มโอ้ยซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้านะครับผม รับไป2แต้มในสนาม หำน้อยสองนะครับผมก็คงต้องขึ้นอย่างเดียวนะครับผมโดยพี่โจ้ขนมหวาน ขึ้นไปก็เปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม โอ้ย เสียวัดก็ตีโดนอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหมหรือว่า ยังไม่เปลี่ยน ไม่แน่ใจนะครับผม ถ้าไม่แน่ใจก็วัดอ้าวเปลี่ยนนะครับผม หำน้อย อาจารย์โต้งก็ตีโดนนะครับผมโดนแค่สะกิดสะกิด ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหมครับผม โอ้โห <laughs> นึกว่าเป็นบอกก็ไปก็พอดีน้ำเนี่ยไปพอดี ว่าไงครับป๋าหยอยเปลี่ยนไหมครับผม ไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับดูลักษณะแบบนี้นะครับผม ทายไปสั่น ใช่ละลูกสาวเล่นทีมไหนล่ะ
อยู่ไสบุค่ะ ชูกับเจน เล่นโชว์บนค่ะพี่คุณไปไหน
เย็น
มองไม่เห็นเล่นอยู่ไหน
บ่มีนะ คนบ่มี มันมาตั้งกี่เบิดแล้ววะ
ตลับเมตรกับปลาเขียวมีไหม เขียวมีตลับเมตร เจนกับไม่เอ็มโอแกนเจนกับ โอแกน เจนกับเอ็มยังเล่นอยู่ไหมลูก เข้ารอบแล้วบอ
ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ครับผม2หรือว่า1ครับผม หำน้อย2นะครับผม ก็คงต้องขึ้นไปเก็บแต้ม ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ครับผม ลูกก้ำกึ่งนะครับผมไม่รู้จะวัดเอา2หรือว่าวัดเอา3เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวผมสิซื้อตลับเมตรไปอยู่ไว้แบบ
มันมีอยู่นี่ขาดว่า
มันขาดแคลน <laughs> การวัด <laughs> ตลับเมตร ตลับเดียวทั่วสนาม ไอ้พี่เจ้าอยู่บ้านไหนเนี่ย พี่บุญ โอ้มาไกลอยู่เนี่ย
ไม่ได้มาไกลๆอยู่นี่อยู่หอพักกับลูกสาว
โอ้ ต่อไปเป็นคนพี่บุญ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่4โอ้โหทีมหำน้อย2รับไป4แต้มนะครับผม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น6-7นะครับผมไล่เข้ามาติดๆแล้วนะครับผม เห็นไฟท้ายแมปแล้วนะครับผม6-7ครับ6-7ทีมหำน้อย2นะครับผมได้แต้มนะครับผม ก็จะส่งพี่โจ้ขนมหวานขึ้นมาคุมโซนก่อน1ลูกนะครับ <coughs> สวยงามพระราม9ลูกนี้ห่างแก่นอยู่ประมาณ1 คืบ น้องเบียร์ทำไมไม่เล่นวันนี้ ฮะ โอ้ ทีม KC ขึ้นมาเปลี่ยนไหมนี่ อ้าวทีม KC ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับผม ทีมหำน้อย2นะครับผม เปลี่ยนไหมครับผม เปลี่ยนนะครับผม น้อย2นะครับผมส่งอาจารย์โต้งนะครับผมไปตี ปังโว้ยซัดเต็มข้อล่อเต็มหน้าครับผม โอเคโอเค เอา
ผมตื่นโจ ไอ้ยาสิผม
ดีละมีหยังก็บอกผมโหลดผมก็สิได้นะ
ตื่นครับ
เพราะว่าอาจเวลาผมเบาอาจจะเสียงเข้าไปรบกวนสมาธิเพิ่นนำ
ก็คือ
อ้าวเปลี่ยนนะครับผม KC ไม่ยอมง่ายๆนะครับผม โอ้ย เอ้า โชคดี <laughs> โดนตัวเองนะครับผม ลากเป้าขึ้นมากินนะครับผม <laughs> บ่ผิดเปลี่ยนเขาเรียกว่าตีเปลี่ยน อ้าว ป๋าหย่อยก็มีเถียงอยู่ตลอดนะครับผมก็ขึ้นมาเปลี่ยนรับไป1แต้มในสนาม โอ้ยโดนตัวเองเสีย2นะครับผม โอ้โห ลูกสุดท้ายนะครับผม ขึ้นมายังไม่เปลี่ยนนะครับผมแค่ตัดแต้มนะครับผม เอ้ยตีรับสองแล้วบาทเนี่ย ทีมหำน้อยสองลูกหมดมือแล้วนะครับผม แต่ฝ่ายตรงข้ามยังเหลืออีก3ลูกในมือ จะทำการตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสาม เอ้ยผิดเหมือนกัน เอ้า ไปมองเดียวกันเลย ก็ตีได้อยู่นะครับผมตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสาม อ้าวผิดไปสามลูก ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมรับไปหนึ่งแต้มนะครับผม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น8-6ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผมถ้ายังไม่ถึง11ก็ยังไม่เป็นฝ่ายชนะนะครับผม พอดีกัน กันโดนลูกแรกมีโอกาสจบเลยมัน โอ้ยป๋าหย่อยก็ขึ้นดีซะเหลือเกินครับผม คุมหลังนะครับผมห่างแก่นอยู่ประมาณ ไม่รู้เท่าไหร่นิดเดียวนะครับผม โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวครับลูกนี้ครับตีติดด้วยนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ป๋าหยอยยอมซะที่ไหนล่ะครับผม ก็ขึ้นไปเปลี่ยนเหมือนเดิม ปังโอ้ยโดนทุกดอกออกทุกลูก รับไปหนึ่งแต้มนะครับผม ไม่มีใครยอมใครครับ โอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังครับไม่ทำให้ผิดหวังลางนี้ครับผม โดนทุกดอกออกทุกลูกครับผมอาจารย์โต้ง เสียวัดขึ้นไปก็เปลี่ยนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มในสนาม โอ้โหพี่โจ้ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับผม ตีโดนนะครับผมรับไปหนึ่งแต้มนะครับผม เสียวัดก็ขึ้นไปเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับผม พี่โจขนมหวานก็คงต้องตีอย่างเดียวแล้วครับผม ตีโดนรับหนึ่ง ตีติดรับสอง โอ้โหผิดมีที่ไหนครับผิดมีที่ไหนไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วครับผม2หรือว่า1ครับผม เสียวัดก็ขึ้นเปลี่ยนทุกลูกเหมือนกันนะครับผม พี่โจตีติดมีโอกาสรับ3ถึง4นะครับผม โอ้ยได้เท่าไหร่ครับพี่โจ เอา2บ่ โอ้โห พี่โจขนมหวานตีติดนะครับผมรับไป2แต้ม สกอร์เป็น8เท่านะครับผม <laughs> ทีมหำน้อยนะครับผมได้แต้มนะครับผม หำน้อย2ด้วย <laughs> ก็จะส่งพี่โจขนมหวานขึ้นมาคุมโซนก่อน1ลูก สวยงามพระราม9ลูกนี้ห่างกันอยู่ประมาณ1คืบ โอ้โห KC ก็ไม่ขึ้นนะครับผม ปังโอ้ยลูกที่2ตีติดรับไป2แต้มในสนาม แต่โซนก็ยังเปิดห่างอยู่นะครับผม พี่โจก็ขึ้นมาเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมรับไป1แต้มในสนาม อันพี่โจครับอันรอบนี้ตัดยังเนี่ย
ไม่ได้ตัดยัง
ยังไม่ได้ตัดยังวะโอ้ต้องรอเลยอยู่ รอบ3เนาะตอนนี้เนาะ
ท้าวทรงค่ะ
ท้าวทรง YouTube นะ เสียวัดก็ตีผิดนะครับผมเสียแต้มให้กับทีม
ทหารรอเรืององูนะคะผม
ใช่ ทอทหาร
ทอทหารรอเรืององู
อ๋อส่งแมนอยู่
เฟซบุ๊กลงไหมคะเฟซบุ๊ก
เฟซก็ลง
ชื่อเฟซอะไรนะคะ
ทรงศิลป์ เวลาเอาลง YouTube พร้อมกับเอาลงเฟซ เพจพร้อมนะลงเพจพร้อมลงเฟซพร้อม
ทรงศิลป์สอเสือสระอีนอหนู
แมน
ทรงศิลป์
สินค้านี่แหละนี่ไงข้างบนทาทองอ่ะ
นี่บอกคะ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ พี่จูก็มีเถียงอยู่ตลอดนะครับผมก็ขึ้นมาเปลี่ยน รับไปหนึ่งแต้มในสนาม ป่าย้อยจะทำยังไง ตีนะครับผม เฮ้ยโดนแค่สะกิดสะกิดไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหมครับผม น่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับผมได้หนึ่งแต้ม อ้าว ไม่รู้ว่าใครได้ ใครได้เสียบัตร ยังบนหูเนาะ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยรับไปแล้วนะครับผม2แต้มนะครับผมทีมหำน้อย2นะครับผม ก็จะขึ้นมาเก็บ หาอีกแต้มเดียวเกมครับผม ได้ไหมครับ3อ้าวทีมหำน้อยเป็นฝ่ายชนะนะครับผม 11-8 คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ